ดูจากอีกหนึ่งมุมนะครับผมมุมด้านนี้ก็คือมุมด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมถั่วฝักยาว ดูความดกของเขาสิครับโอ้โห ดกเป็นดกดกจริงๆดกจริงจังมากๆเลยนะครับผมชุดที่หนึ่งออกบริเวณตรง พื้นลากดินไปเลยนะครับดูชุดที่สองก็กำลัง เป็นฝักนี่คือชุดที่สองนะครับผมชุดที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มเป็นฝักติดดอกออกผลให้เราได้ รับประทานนะครับผมให้เราได้เก็บผลผลิตนี่คือชุดที่สองชุดที่สองนะครับผม ถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งพร้อมเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอายุตอนนี้เขาได้สี่สิบสามวันนะครับผมชุดที่หนึ่งก็คือบริเวณพื้นนะครับเขาจะออกมาแบบนี้นะครับผมโอ้โหดูสิครับผม ผลผลิตของเราได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วนะครับปลูกผักบนคะนาคะนาทองคำปลูกพร้อมกับการหว่านกล้าแปลงนี้นะครับตอนนี้ก็แปลงนี้ก็ปักดำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็ เหลือไว้ รอดูแลแค่นั้นแต่ว่าถั่วฝักยาวของเราได้เก็บผลผลิตแล้วครับนี่คือถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งนะครับผม ถั่วฝักยาวสมชื่อจริงๆครับโอ้โหดูฝักนี้นะครับยาวมาก โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาวัดความยาวกันนะครับว่าเขายาวเท่าไหร่ โอ้โหถั่วฝักยาวยาวสมชื่อเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมดูความดกของเขาเลยครับ เขาจะออกชุดแรกก็คือบริเวณพื้นเลยครับผมลากพื้นมาแบบนี้เลยครับผม ลากบริเวณพื้นอย่างนี้เลยครับผมถั่วฝักยาว สี่สิบสามวันพร้อมเก็บผลผลิตนะครับผม โอ้ชุดที่สองชุดที่สามก็กำลังจะ เลื้อยขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดแรกก็อยู่บริเวณพื้นนะครับก็จะออกบนพื้นตรงนี้ชุดที่สองก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับชุดที่สามก็อยู่ตรงบริเวณตรงโค้งตรงนี้อันนี้แค่ หนึ่งด้านนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกด้านอีกด้านอันนี้แค่รอบนอกนะครับผม พาไปดูรอบนอกนะครับผมอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับผมโอ้โหฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยครับผม ฝักเล็กก็ขึ้น มาข้างบนด้วยอันนี้ก็ฝักข้างล่างครับผม เมล็ดพันธุ์ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับผมถั่วฝักยาวแปลงถั่วฝักยาวของเรา ปลูกผักบนคะนาคะนาทองคำปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ได้รดน้ำจริงๆนะครับก็คือตั้งแต่ปลูกมาเห็นไหมครับแปลง ทุ่งนาของเราก็จะมีน้ำ โดยรอบทิศทางนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีน้ำเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับผมคือข้อดีของการปลูกผักบนคะนาคะนาทองคำนะครับผมชุดที่หนึ่งจะออกบริเวณ พื้นแบบนี้นะครับผมส่วนชุดที่สองก็จะออกบริเวณตรงกลางเห็นไหมครับเขาก็เริ่มติดดอกออกผลชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับผม มาดูชุดแรกกันโอ้โห ดูสิครับผมอันนี้คือชุดแรกนะครับ ถั่วฝักยาวปลูกเอง ปลูกเองก็สะออนเองนะครับผม ฝักใหญ่มากถั่วฝักยาวของเรา โอ้โห ถั่วฝักยาวปลูกเองสะออนเองครับผม มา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 ครับ ต้องปลูกแล้วครับจังหวะนี้ ถั่วฝักยาวปลูกแล้วได้ทานแน่นอนปลูกเองทานเองอร่อยเองปลอดภัยเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลองปลูกดูนะครับปลูกแล้ว รับรองว่าผลผลิตของเรา เยี่ยมแน่นอนอร่อยปลอดภัยไร้เคมีครับผมถั่วฝักยาว ลองปลูกดูนะครับผมว้าว ดูจากอีกหนึ่งมุมนะครับผมมุมด้านนี้ก็คือมุมด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมถั่วฝักยาว ดูความดกของเขาสิครับโอ้โห ดกเป็นดกดกจริงๆดกจริงจังมากๆเลยนะครับผมชุดที่หนึ่งออกบริเวณตรง พื้นลากดินไปเลยนะครับดูชุดที่สองก็กำลัง เป็นฝักนี่คือชุดที่สองนะครับผมชุดที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มเป็นฝักติดดอกออกผลให้เราได้ รับประทานนะครับผมให้เราได้เก็บผลผลิตนี่คือชุดที่สองชุดที่สองนะครับผม ชุดที่สามก็อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับผมอาทิตย์ละชุดไปเลยนะครับผม สามสี่ อาทิตย์นะครับผมจะเก็บต่อกันไปเรื่อยๆ ส่วนชุดนี้ก็เห็นไหมครับ ปลูกเองสะออนเองครับผมถั่วฝักยาวปลูกผักบนคันนา คันนาทองคำครับผมโอ้โหดูฝักเขาใหญ่มาก ฝักใหญ่ฝักยาว กรอบหวานอร่อยแน่นอนครับผมถั่วฝักยาวครับผมอยากจริงๆเดี๋ยวตอนเย็นเรามาเก็บนะครับตอนนี้จะไป นาอีกที่หนึ่งอันนี้เฉพาะด้านนอกนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านใน หนึ่งแถวเขาก็จะออกทั้งด้านนอกและด้านใน ว้าวอันนี้คือด้านในครับผมอันนี้ด้านในก็ออกนะครับผม โอ้โหผมจะทำเป็นสีด้านนะครับผมปีนี้ทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็ทำแต่ว่าตรงกลางอาจจะ ไม่ดกเหมือนขอบๆเพราะว่าแสงเขาจะไม่โดนแสงเต็มที่นะครับก็ลอดส่องจากด้านบนนะครับผม นี่คือด้านบนก็ยิ่งจะสวยนะครับจะหย่อนเฉพาะฝักลงมานะครับผม นี่ครับผมสังเกตเห็นไหมครับด้านข้างซ้ายขวานะครับผม ออกไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะครับเขาจะออกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม เยอะมากๆนี่คืออ่า ปลูกผักบนคันนาคันนาทองคำถั่วฝักยาวของเรานะครับผม เช้านี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมหลังฝนตกนะครับ ปลูกเองสะออนเอง ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่นะครับผมจะอยู่ด้านบนเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผมแปลงถั่วฝักยาวเป็นพืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับ ปลูกผักบนคันนาคันนาทองคำถั่วฝักยาว ติดดอกออกผล เห็นแล้วสะอ่อนมากๆครับผมปลูกเองสะออนเองปลูกผักบนคันนานะครับผม ปลูกดูนะครับผมถั่วฝักยาวปลูกได้ปลูกพร้อมกับตอนที่เราหว่านกล้านะครับผมแล้วเขาก็จะให้ผลผลิตเราแบบนี้นะครับผม เมื่อเราดำนาเสร็จไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมพร้อมกับดำ หว่านกล้าก็อายุสามสิบวันแล้วก็หลังจากนั้นก็หนึ่งอาทิตย์ นิดๆเศษๆนะครับเราก็จะได้ ผลผลิตที่ให้เราเก็บผลผลิตกันแบบนี้ถั่วฝักยาว เราจะมาเก็บในตอนเย็นนะครับผมอันนี้คือ ด้านนอกนะครับผมด้านนอกด้านนอก ส่วนด้านนอกก็ส่วนด้านในก็แอบส่องแอบส่องด้านใน นี่ครับหน่วยครับเห็นไหมครับด้านในก็เยอะเหมือนกันนะครับผม ด้านในก็เยอะเหมือนกันนะครับผม อืมอันนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับผมขั้นตอนการปลูกก็สามารถดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ถั่วฝักยาวของเราปลูกเองสะออนเองปลอดภัยเองทานเองนะครับผม แปลงถั่วนี่จะให้มาดูภาพรวมนะครับของแปลงถั่วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ถั่วฝักยาวเริ่มให้เก็บผลผลิตแล้วครับผมภาพรวมก็คือเขาจะอ่า อยู่บนคันนาแบบนี้นะครับผมอยู่บนปลายนาหนึ่งไร่ของผมก็อยู่ตรงปลายด้านนี้นะครับผมแล้วก็จะมี อ่า ปลูกไว้นะครับผมผมปลูกไว้เป็นถั่วฝักยาวนะครับเลือกปลูกผักชนิดนี้เพราะว่าดูแลง่ายไม่เป็นเพลี้ยนะครับยิ่งถ้าเราปลูกช่วง หน้าฝนแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้ติดดอกออกผลได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำด้วยนะครับผม ดูสิครับผลผลิตของเขาครับ เห็นแล้วก็สะออนใจตัวเอง ปลูกเองทานเองอร่อยเองปลอดภัยด้วย ที่สำคัญมากๆก็คือปลูกเองทานเองก็คือปลอดภัยนะครับผม ความปลอดภัยยกให้เขาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ฉีดสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมดูความดกของเขา ชุดด้านบนก็รอแล้วนะครับผมรอ รอโตนะครับผมจากชุดด้านล่างตอนนี้ก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วเย็นนี้เราจะมา ตำถั่วกันนะครับผมตำถั่วกัน วิธีการดูแลก็ง่ายๆนะครับผมปลูกเสร็จแล้วก็ทำค้างนะครับผมที่สำคัญก็คือการทำค้างเมื่อเราทำค้างให้เขาแล้วนะครับผมเราก็มา เด็ดยอดนะครับผมเด็ดยอดแล้วก็ จัดระเบียบยอดถั่วใส่ปุ๋ยทุกวันหวยออกนะครับผม แล้วเราก็จะได้ผลผลิตที่เห็นได้ง่ายๆและดกๆแบบนี้ทานเองปลอดเพลงอร่อยเองนะครับผมปลอดภัยเองนะครับผม อร่อยสุดๆนะครับผมถั่วฝักยาว ความดกของเขาไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม ดกเป็นดกดกเป็นดกจริงๆนะครับผมเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อย่าลืมปลูกนะครับผมเป็นพืชที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับถั่วฝักยาว เห็นแล้วก็ อดใจไม่ไหว ถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมอยากให้ทุกคนปลูกนะครับปลูกพร้อมกับตอนที่เราหว่านกล้าเลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้ทานผักที่ปลอดภัยเพราะว่าฤดูฝนเขาก็จะฝนตกตลอดนะครับไม่ต้องมาคอยรดน้ำเขานะครับผมส่วนปุ๋ยก็ใส่ทุกวันหวยออกรอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะครับผม แล้วเราจะมาอัปเดตการดูแลปลูกพืชผัก ให้ได้สวยงามปลอดภัยทานในครอบครัวแบบนี้ให้ชมอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ว้าวดูสิครับถั่วฝักยาว โว้ปลูกเองสอนเอง สวัสดีครับผม